อันนี้ชื่อว่า Willow Park นะคะ เห็นไหมสีเหลืองสวยเต็มไปหมดเลย ไป พาพี่ปันมาเดิน พี่ปันก็จะ นิดหนึ่ง park นี้กว้างนะคะ เขามี เล่นอะไรนะ เขาเรียกอะไรอะ ฮอกกี้เหรอ ไม่แน่ใจ แล้วมันก็เป็นสนามที่กว้างมากเลยนะ เมื่อตอนพี่นินเล็กๆก็ พามาเดินบ่อย จ้ะ เดี๋ยวพาไปมุมนู้นก็จะมี ต้นไม้ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะติดถนน Town Center เดี๋ยวพาไปดูจ้ะ สมาคมคนรักน้องหมาเต็มเลยจ้ะ สมาคม คนรักน้องหมานะจ๊ะ นี่เดี๋ยวแพนกล้องให้ดู park มันกว้างมากเลยนะคะ แล้วก็ วิ่งขึ้นลงออกกำลังกายนี่พอดีเลย เห็นไหมสวยงาม สีเหลือง ของใบไม้เปลี่ยนสีอุ้ยท้องฟ้าก็สวยนะคะเนี่ย เอาพี่ปันเสร็จยังปะ มาพี่ปันมา
About their last name. If you have a last name in the NFL, there's a 75% chance that that exact last name is in college. One of the players in college.
เดี๋ยวจะให้ดู
Has your name?
playground นี่ค่ะ
Like Jeremiah Love.
อันนี้อยากจะบอกว่า ตั้งแต่พี่นิน
Yeah, Jordan Love.
เล็กๆเนี่ย playground เนี่ย
Jeremiah Love is the best college football player in history.
ตั้งแต่ 2-3 ขวบ
But right now
จะพามาเล่นที่เนี่ย แล้วเมื่อก่อนจะ เอาพี่นินใส่ รถเข็นแล้วก็เข็นมาหมายถึงว่ารถ เด็กอ่ะ แล้วก็เดินกันมา บ้านอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น พี่ฟ้าตอนนั้นพี่ฟ้าก็ยังเรียนเป็นเด็กอยู่
I know another guy.
ตอนนี้พี่นินก็จะ19แล้วเนาะ18 ปีกว่าพี่ปันมา อยู่ที่ลาสเวกัสมา20 ปีจากกระสุ
I don't like him. Bro, I still don't know how to take the
อากาศเริ่มหนาวเย็นนะคะ บ้านที่ติดกับ park
Okay, Mom. I love you.
พี่ปันก็ mark ไว้เรื่อยเลยกว่าจะถึงไหม เดี๋ยวจะพา เดินชม บรรยากาศ เดินชมใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ อยู่มุมนู้นจะ สีเหลืองเต็มไปหมดเลย ก่อนที่ มันจะวายหมายถึงว่าก่อนที่มันจะร่วงเนาะ ไอความสวยที่มันเป็นสี เปลี่ยนสีให้เราชมก็สวยอีกแบบ แต่ คนสวนที่เขา ทำความสะอาดเนาะ <laughs> ฤดูนี้มาเขาก็คงจะเซ็งน่าดู ต้องเก็บกวาด ใบไม้ พี่ปันมาพี่ปันมา บ้านแถวแถว park ก็น่าอยู่นะคะ ฝั่งนี้ซัมเมอร์เลนจ้ะ บ้านก็จะแพง ลาสเวกัสฝั่งซัมเมอร์เลนบ้านเขาจะแพงนะคะ น่าอยู่ ท้องฟ้าสวยงามเลยนะคะเนี่ยวันนี้ เก็บบรรยากาศจ้ามาดู ไลฟ์สไตล์ลาสเวกัสด้วยกันนะคะ สมาคมคนรักน้องหมาก็เต็มแล้วจ้ะ อากาศเย็นก็จะ น้ำมูกไหล โอ้โห Hello, it's a friendly?
Yeah, he's friendly.
Okay, so
He just comes in fast 'cause he's a pup.
she's friendly. <laughs>
He's a pup, so he's very springy. <laughs>
<laughs>
Morning. Okay, good boy, Archie.
Morning.
Okay, go say hello.
<laughs> Morning.
Go say hello.
<laughs> Want say hi? Oops. <laughs> อันนี้พันบัก
Archie, come on.
โอเค
Let's get your mile in, Archie. Let's go.
มา ขอโทษจ้า ปะ ก็ คลิปยาวกันไปเลยเนาะปะพี่ปันเดิน มีต้นมะละกอด้วย มีต้นมะรุมด้วย บ้านคนไทยหรือเปล่า <laughs> มีต้นมะละกอ มีต้นมะรุม น่าจะใช่ นี่ เมื่อก่อนป้าสุจะปั่นจักรยานมานะคะ กระต่ายร้องไห้ จะปั่นจักรยานมา ไอ้เจ้านี่เอาใส่ตะกร้าตอนเล็กๆอ่ะ เอาใส่ตะกร้า ข้างหน้ารถจักรยานแล้วก็ปั่นมา ก็สนุกไปอีกแบบนะคะ พี่ปั่นมา นี่เดี๋ยวป้าสุจะแพนกล้องให้ดู เห็นไหม สวยงาม เห็นไหม สวยมากเลยค่ะ มา พี่ปัน แล้วเขาก็มีเขาทำตัวเต่า ตัวเต่าคอนกรีต ตัวเต่าซีเมนต์เนาะ ไว้ตรงเนี้ย ซึ่งป้าสุชอบมากเลย เพราะรักเต่าอยู่แล้ว นี่จ้า เห็นไหม สวยงาม สวยงาม มาพี่ปันมา พี่ปันมาเร็ว เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ นี่ พี่เต่าตัวเบ้อเร่อเลยจ้า นี่ แล้วก็อันนั้นเป็นทางลอดอุโมงค์ไปก็จะขึ้นถนนทาวน์เซ็นเตอร์นะคะ เนี่ย ป้าสุปั่นจักรยานอ้อมเป็น น่าจะไปกลับก็เป็น 10 ไมล์นะคะ ออกกำลังกายดีมากเลย เดี๋ยวจะพานั่งคุยตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหม สวย ไม่ได้เอากาแฟมาด้วย เอาไว้ที่รถ เพราะว่าทั้งเดินดึงพี่ปัน เดินดึงปันปัน มันไม่ค่อยสะดวกเนาะ ใครอยู่ที่ลาสเวกัสหรือว่าที่ไหนเปิดมาเจอกันก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นไลฟ์สไตล์ของคนลาสเวกัสที่เบาๆจ้ะ นี่ค่ะ ปันปัน เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูฝั่งนี้นะคะ นี่จ้า นี่ก็คือถนนทาวน์เซ็นเตอร์ ก็จะได้ยินเสียงรถนะคะ นี่จ้ะ สวยงาม ฝากติดตามด้วยนะคะ ป้าสุหรือว่า Sunan's Journey นะคะ สวัสดีค่ะ